KhaoJao ครับ ไหนลองมาคุยกับแม่ดีๆสิทำไมถึงเกเรเปิดใจคุยสิ
คุยกันได้เลย
หืม
ได้ยินค่ะก็คืออย่างที่ตอนโตมาหลายๆคนทางแพทย์เขาจะบอกว่าพ่อกับแม่คุยอะไรกันอะลูกจะได้ยินหมดถ้าฟังเพลงอะไรเขาจะได้ยิน
หืม ถ้าไม่บอกแม่แม่ไม่รู้นะ
ได้ยินจริงๆเพราะตอนในท้องอะที่บ้านหนูอะคุณย่า
มันยังไง
คุยกันที
ไม่ชอบให้แม่ไปยุ่งกับน้องเหรอ
คุณแม่ก็จะยืนคุยกับย่า
หืม
แบบว่าเป็นยังไงวันนี้ดิ้นไหมอะไรแล้วก็จะรู้สึกแบบได้ยินคำพูดที่เขาคุยกันได้ยินเสียงผู้หญิงคนเนี้ยที่เราอยู่ในตัวเขาแล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิงอีกคนนึงแล้วก็จะมีเสียงผู้ชาย
หืม ไม่ชอบให้แม่ยุ่งกับน้อง
สิ่งที่เขาพูดทั้งหมดเลย
เราเข้าใจค่ะเพราะเรามีความนึกคิดทุกอย่าง
ให้แม่รัก
มีความ
KhaoJao คนเดียวใช่ไหม
ที่เราเป็นผู้ใหญ่ตั้งแต่ตอนนั้นเลยอะ แต่แค่ ใช่แต่แค่ตอนที่เราเกิดมาเราไม่สามารถใช้ร่างกายได้เหมือนแบบเจนผู้ใหญ่อะเราจะต้อง
หืมลูก
ทำตาม step ขั้นตอนของธรรมชาติใช่
ไม่ได้ว่าเกิด แล้วพอเราคลอดมาแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นจนทำให้พ่อแม่เรารู้สึกว่า เด็กเนี้ย พิเศษ กว่าคน
เออแม่รัก KhaoJao
เริ่ม มาบ้านก็คือว่าตอนที่แม่เป็นคนเลี้ยงท้องมา
นั่นไม่รักใครแล้วแม่รัก KhaoJao
แล้วคุณหมอก็เอา
KhaoJao เลิกแกล้งน้องได้แล้วนะ
เราเข้าไป 6 เดือนแล้วแม่ไม่ยอมแม่บอกว่ายังไงก็จะเลี้ยงตัดสินใจยังไงก็จะเลี้ยงหมอก็พูดมาตลอดคือแม่ก็จะไปหาหมอถี่ขึ้นถี่ขึ้นจาก3 เดือนก็เป็น2 เดือนก็เป็น
อืมอืมอืม
จาก2 เดือนก็เป็นทุกเดือนทุกเดือนก็เป็น 2
อืมอืม
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นทุก3 วันเพราะว่า
อืมอืมอืม
มันเสี่ยงมากใช่มันเสี่ยงมากทั้งแม่ทั้งลูกเลยจนหมอให้เลือกแล้วว่าจะเอาแม่หรือลูก
เออแม่รัก KhaoJao แม่รัก KhaoJao
ที่บ้านก็คือเลือก แต่แม่บอกไม่ยอมยังไงแม่ก็เลือกเรา
แม่รัก KhaoJao
แต่ว่า พออะไรอย่างเงี้ยพอเสร็จ แล้วคุณหมอบอก
แม่รัก KhaoJao KhaoJao รักแม่เปล่าต้องสวัสดีครับแม่ก่อนสวัสดีครับแม่ผมรักครับแม่
ใจนะบอก คือไม่มี
ผมรักแม่ครับ
พิการแน่นอนนะก็ตอนนี้ประมาณ90%แล้วพิการอะไรเงี้ยแต่ตอนแรกเขา
ไป เราคุยกันเคลียร์แล้วนะ
มันเห็นด้วย
แม่รักKhaoJaoคนเดียวรักKhaoJaoมากที่สุดครับ
ใช่
แล้วพอคลอดออกมา
พอคลอดออกมาคุณพ่อ